สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนใหม่วันนี้ ครูอยากให้นักเรียนทบทวนความรู้เรื่องโครงสร้างผังงานแบบทางเลือกกันก่อนนะ จำได้ไหมว่าโครงสร้างแบบทางเลือกคือการเขียนผังงานที่มีการตัดสินใจเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งตามเงื่อนไข เช่น ถ้าคะแนนมากกว่า 50 ให้ผ่าน แต่ถ้าน้อยกว่า 50 ให้ไม่ผ่าน ในผังงานเรามักใช้สัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด เพื่อแสดงการตรวจสอบเงื่อนไข แบบนี้แหละที่เราเรียกว่าโครงสร้างแบบทางเลือกหรือการตัดสินใจ วันนี้เราจะต่อยอดจากเรื่องเดิม เมื่อบางอย่างต้องทำซ้ำหลายครั้ง เช่น การตรวจคะแนนนักเรียนทีละคน หรือการแสดงข้อความ ยินดีต้อนรับ 5 ครั้ง เราจะไม่เขียนผังงานซ้ำๆหลายอัน แต่จะใช้โครงสร้างแบบทำซ้ำมาช่วยแทน โครงสร้างแบบทำซ้ำหมายถึงการสั่งให้โปรแกรมทำงานเดิมซ้ำหลายครั้ง จนกว่าเงื่อนไขจะเป็นเท็จ คล้ายกับการพูดว่าทำซ้ำจนกว่าจะเสร็จ ลองนึกถึงกิจกรรมที่เราทำซ้ำๆในชีวิตประจำวันสิคะ เช่น การแปรงฟัน เราไม่ได้แปรงแค่ครั้งเดียวแล้วจบ แต่เราจะแปรงจนกว่าฟันจะสะอาด หรือการเดินขึ้นบันไดเราก็ต้องทำซ้ำ คือการยกขาก้าวเดินขึ้นไปทีละขั้น จนกว่าจะถึงชั้นที่ต้องการ การทำงานซ้ำแบบนี้แหละค่ะ ที่เรียกว่าโครงสร้างแบบทำซ้ำ หรือ iteration structure ในทางคอมพิวเตอร์ มันคือการบอกให้คอมพิวเตอร์ทำงานเดิมๆ ซ้ำไปเรื่อยๆ ตราบเท่าที่หรือจนกว่าจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนด เรามาดูผังงาน flowchart ของการทำงานซ้ำกันค่ะ ตัวอย่าง กินขนม 5 ชิ้น 1. เราจะเริ่ม 2. เราจะมาดูที่เงื่อนไขว่ากินขนมครบ 5 ชิ้นหรือยัง 3. ถ้ายังไม่ครบเป็นเท็จ เราก็จะวนกลับไปกินอีก 1 ชิ้น 4. เราก็จะทำซ้ำๆวนไปตรงนี้กินแล้วกลับมาถามใหม่ กินแล้วกลับมาถามใหม่ 5. พอเรากินครบ 5 ชิ้นแล้วเงื่อนไขเป็นจริง เราก็จะออกจากลูปแล้วไปที่พอหรือจบ เห็นไหมคะ การทำงานจะวนเป็นวงกลมจนกว่าเงื่อนไขจะเป็นจริง หัวใจของการทำงานซ้ำคือเงื่อนไขค่ะ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เราก็จะทำงานซ้ำไปเรื่อยๆ แต่เมื่อไหร่ที่เงื่อนไขเปลี่ยนไป เราก็จะหลุดออกจากวงจรการทำงานซ้ำทันที มันช่วยให้เราไม่ต้องเขียนคำสั่งซ้ำๆกันหลายรอบประหยัดเวลา และทำให้โปรแกรมทำงานได้เร็วขึ้นมากเลย เยี่ยมมาก ตอนนี้นักเรียนรู้แล้วว่า การทำงานซ้ำในผังงานสำคัญอย่างไร นักเรียนอย่าลืมเข้าไปทำใบงานที่ 5 ทบทวนผังงานแบบทำซ้ำให้เก่งยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ